จริงๆวันนี้ก็จะพูดสักนิดหนึ่งนะเรื่องของตั๋วปารีสนะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณรังสิมันต์โรม เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับคุณธนาธร อะไรประมาณนี้แหละครับจริงๆนี่เรื่องตั๋วปารีสนี่นี่ที่น้องก็พาดหัวนะ จากตั๋วปารีสถึงสสเก๊ <laughs> ตกลงสสจริงนั่นแหละแต่ว่ากำลังจะเก๊
อ่า อ่า
นะของพรรคก้าวไกลจะมารวมเป็นเป็นเรื่องเดียว แต่ตั๋วปารีสซึ่งเกี่ยวข้องกับคุณโรมรังสิมันต์โรมเนี่ยนะ จริงๆนี่คอลัมน์ไม่ใช่คอลัมน์รายการ
อืมพี่สำราญ
เจาะข่าวร้อน
อ่า
ของคุณหนุ่มอุดรนี่แหละ
อ่า
ขยี้ทุกวัน
ขยี้ทุกวันเรื่องนี้
อ่าแล้วก็อีกสำนักหนึ่ง สถาบันทิศทางไทยเขาก็มีช่องมีคลื่น จัดทุกวันเหมือนกันดรเวทิน
ก็จัดทุกวันเหมือนกัน
ดรเวทินชาติกุล นะ ก็จัดรายการที่นี่เหมือนกันท็อปท็อปนิวส์ อะไรนะ Talk to Way
Talk to Way
อ๋อคงขยี้ซ้ำไปแล้ว แต่เราก็จะพูดถึงบันทึกเอาไว้สักเล็กน้อยนะ คุณเอ๋
ครับผม
เพื่อให้เป็นประวัติศาสตร์เกาะเกาะขบวนไปกับเขาหน่อย
อ่า
นะ คือกล่าวโดยสรุปเนี่ยท่านผู้ชมนะ เรื่องตั๋วปารีสเนี่ยนะตั๋วก็คือตั๋วนั่นแหละไม่ใช่ตั๋วช้างนะ
อ่า
ถ้าตั๋วช้างต้องสิ่งที่คุณโรมอธิบาย
ใช่เนี่ยเข้าตัวนะอ่าเข้าตัวเพราะเคยอภิปรายคนอื่นไว้ตอนนี้เรื่องตั๋วเนี่ยก็กลับมาเรียกว่าทำลายตัวเอง
เข้าตัว
อ่า
ทำลายอย่างไรจริงๆก็เป็นเรื่องเก่านะ
อืมพี่สำราญ
เป็นเรื่องเก่าแต่ว่ามันเป็นปมใหญ่
อืม
นะปมใหญ่คือยังไงครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เกิดเมื่อตั้งแต่ปีนู้นแหละหกหนึ่งหกสอง เป็นเรื่องการการเก่า แต่มันยังโยงใยทำให้เห็นรากเหง้าที่มาที่ไปของคน ที่กำลังก่อการที่จะเคลื่อนไหวแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างที่เป็นข่าวร้อนๆกันอยู่ในปัจจุบันวันนี้ เรื่องนี้จะต้องยกความใจกล้าใจถึง นะเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะให้กับตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อ คุณแป้ง
อืม
ใช่ไหมคุณเอ๋
ใช่ครับ
คุณแป้งคือใครฮะ ก็คือเป็นกราฟฟิตี้นี่ อันนี้แหละ
อืม
ดูในบนจอคุณเอ๋
ครับผม
นี่แหละก็แมวของเอช
อ่า
เอช นี่แมวหัวปวดปวดหัวเนี่ยนะ
นี่ ใช่
เขาโพสต์เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยนะ ในนี่ในในอินสตาแกรมหรือใน Twitter ใช่ไหม
ในทวิตเตอร์ครับพี่ก็เรียกว่า
อ่า โรมครับไม่ได้เจอกันนานเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่สงสัยว่าการที่ต้องเร่งเอาหนึ่งหนึ่งสองให้ได้
อ่า
นี่เกี่ยวกับเงินสนับสนุนที่ปารีส เปล่าครับ นี่ แอดรังสิมันต์โรมต้องรีบชดใช้เงินที่เอามาหรือครับ
อืมนี่
นี่คุณสมรนนท์นะ นามสกุล สมรนนท์นะ อ่าคุณแป้ง
แย้มอุทัย
แย้มผู้ไทยเขาเป็นกราฟฟิตี้ฝีมือดี
คุณสมรทน
นะ เขาก็เป็นอยู่ในสามนิ้วเหมือนกันแหละ
อ่าก็อยู่ในเครือข่ายนี่แหละ
เมื่อก่อนก็อยู่ในกลุ่มก๊วนเดียวกัน นะมีเรื่องขัดแย้งก็จะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองกันด้วยในกลุ่มนี้แหละ กลุ่มนักร้องกลุ่มศิลปิน ที่เคลื่อนไหวเป็นคนฝีมือดีศิลปิน นะ
พี่สำราญ
แล้วก็ก็ถูกเชิญไปร่วมงานที่ ที่ฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ่าที่ปารีสเหมือนกัน
ที่ปารีสเหมือนกันแล้วสุดท้ายก็ต้องนั่นแหละครับมีขบวนการปลอมตั๋วต้องรับรองกันรับรองกัน นะ ตัวละครสำคัญก็คือนั่นแหละครับสถาบันที่ให้การรับรองก็คืออาจารย์คนหนึ่งด็อกเตอร์ โอลิเวอร์
โอลิเวอร์
อยู่ที่มหาลัยที่บอน
บอนใช่
ที่บอนนะ
เยอรมัน
เยอรมัน เอาว่านั่นแหละครับตอนนี้คือเราเราไม่ลงรายละเอียดนะแต่เมื่อไปแล้วเนี่ยนะ ไป เยอรมันแต่ไปชุมนุมไปก่อการกันที่ฝรั่งเศสไปงาน
ที่ฝรั่งเศส
นะครับ คุณสมรนนท์เนี่ยคุณเนี่ยคุณแป้งเนี่ยนะแมวหัวปวดแมวปวดหัวเนี่ยนะ
อืม
เขาก็ไปพบว่าที่นั่นมันเป็นรังใหญ่
อ่าครับพี่
รังใหญ่ของการเคลื่อนไหวที่มีแนวคิดแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำอะไร การแก้ไข
เรียกว่า อ่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ครับพี่
มาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย นี่แหละครับคุณสมรนนท์ก็ เขาก็ร่ายยาวให้ฟังมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่นั่น แล้วก็อยู่กันกี่คน
ไล่ชื่อมาเลย
แล้ว ไล่ชื่อกันหมดเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ ไป คุณปราชญ์สามสีนะซึ่งก็เป็นคนที่รักบ้านรักเมืองรักสถาบันนี่เขาก็มาช่วยขยายผล นะ ว่าที่เยอรมันที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะ มีการทำอะไรกันบ้าง ใครอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มูลนิธิองค์กรที่เกี่ยวข้องนี่นะ อย่างน้อยก็มีอยู่สองสามองค์กร ที่สำคัญนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันนั้นเนี่ยนะคุณเอ๋
อืมอาเซียนเฮาส์นะ
อาเซียนเฮาส์
อ่าพี่สำราญที่ต้องพูดถึงเลย
นี่แหละนี่แหละนี่
นี่แหละ กับมหาวิทยาลัยบอนเนี่ยเป็นคนจัดการสัมมนา
นะ
แล้วก็การจัดสัมมนานี้ก็มีการจัดสัมมนาหลายครั้งนะพี่สำราญ
หลายครั้ง
แต่ว่าหลายครั้งที่จัดนี้ก็เรียกว่าคนที่เป็น
นี่
ตัวหลักคนที่เป็นตัวตึงในการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ถูกเชิญไปร่วม
ใช่ใช่นี่นะทีนี้มี
อ่านะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปวิน
ถ้าเราพูดกันเร็วๆเนี่ยนะก็นั่นแหละมันมันก็จะมีนะ
อืม อ่า
นี่สถาบันทิศทางไทยเขาทำกราฟิกมาเนี่ยน้องเขาเอามานะ ก็ตัวละครสำคัญนี่บุรุษคนหนึ่งชื่อว่านิกปารีสไม่รู้ใคร
นิกปารีสอืม
นะทำให้เราเห็นนะนะ คือตัวละครที่นั่นเนี่ยนะ
อ่านี่
ก็จะทำให้เห็นนี่เนี่ย
นี่
คร่าวๆเลย
คนที่ไปร่วมนะ
คนที่ไปร่วมไปงานเนี่ยนะคุณปวินก็ชี้แจงมาแล้ว
อ่านี่ อ่า
คุณ เอส เจ สสจสมศักดิ์เจียมธีรรักษ์สกุลเนี่ยนะหนีคดีหนึ่งหนึ่งสองคุณปวิน
อ่า อ่า ปวินอ่านี่ก็หนี
อยู่ที่โตเกียวก็หนีหนึ่งหนึ่งสอง
หยุดอ่านี่
นะคุณแป้งนี่แหละคุณเนี่ยคนที่ออกมาแฉเนี่ยนะ
อ่า อืม
ส่วนคุณโรมก็ไปสัมมนากับเขา
อืมไปด้วยนะ
ไปด้วย
อ่าแล้วก็
นี่นะ ตอนนั้นก็คือมี
มีการ
เป็นขบวนการที่โจมตีเกี่ยวกับเกี่ยวกับสถาบัน
สถาบันนี่แหละใช่ครับพี่สำราญ
นะ อันนี้คือเราให้ดูนะตัวละครสำคัญนี่ นิกปารีสปรากฏว่าไปพบว่ามีนักธุรกิจคนหนึ่งนะ
อืม
ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คอย support อยู่ประมาณนั้นแหละ
อืม
ชื่อนิก สืบไปสืบมา ใช่หรือไม่ว่าเป็นคนเดียวกับคนนี้
อ่า
ที่เคยทำธุรกิจพลังงาน
ใช่คุณ แหม่
บริษัทวินเอเนอร์ยี
อ่า
นะร่ำรวยเป็นนักธุรกิจหนุ่มสมัยก่อนอายุยี่สิบกว่าปีรวยเป็นหมื่นล้านนะ
คุณ
คุณนพพรสุภพิพัฒน์
นพพรนะสุภ พิพัฒน์
นี่นี่คุณหนุ่ม
อ่านี่แหละ
นี่คุณหนุ่มก็ทำไว้ในรายการของเขาเราเอามา
ใช่นี่
ให้ดูหน่อย
ใช่ก็เรียกว่าตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่ตอนนั้นอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เออ
มีข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยโกยเงินจากตลาดหลักทรัพย์ไปถึง ยี่สิบหก ล้าน แล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าไปทำนิตยสารแล้วก็ เงินก็หายไป แล้วก็พอปี สี่สิบ เนี่ยก็พยายามที่จะเข้าซื้อกิจการผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กแต่ไม่ประสบความสำเร็จเกิดเป็นคดีฟาร์มฟ้องร้องแล้วก็หายหน้าไปจากประเทศไทย แล้วพอปี สี่เก้า เนี่ยก็มีถูกหมายจับนะคดีเช็คเด้ง แล้วก็ปี ห้าสิบ เนี่ยก็กลับมาทำธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังลม เออแล้วก็ขึ้นเป็นประธานกรรมการบริษัทนี่แหละบจวินเอเนจีโฮลดิ้งที่สำราญอ่า
อ่า อ่า ก็ร่ำรวยแต่ที่นี้ไปโดนคดีเมื่อปีห้าหนึ่งใช่ไหม
ลำ อ่า อืมครับพี่
คดีนี้ก็คือคล้ายๆว่าจะ ลดหนี้เบี้ยวหนี้กันแหละ
อ่านั่นแหละ
ทีนี้ก็ต้องอาศัยอิทธิพลบางกลุ่มบาง
ใช่
สำนัก
ใช่
ทีนี้ มันไปพัวพันคล้ายๆว่าใช้บริการของ นายตำรวจคนหนึ่ง
อืม
ที่โดนคดีอยู่นะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยคุณนิกคุณ นพพรเนี่ยนะ
นพพรเนี่ยอ่า
ก็โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองไปด้วย
ไปด้วยอืม
ก็เป็นสาเหตุทำให้เขาต้อง
หนี
หลบลี้
อ่า
ต้องหนีคดีไป กลายเป็นหนีคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะ
อืม
แล้วจะมีนักธุรกิจบางคนทำตัวอย่างนี้แหละ นะคืออาศัยเส้นสายบางครั้งก็แอบอ้างสถาบัน
อืม
พอโดนคดีหนี
หนี
หนีที่นี่ก็ไปหนุนคนไทย
อ่าที่
เพราะเครื่องแคน
อ่า
อ่าแคนเครื่องอ่าแคนเครื่อง
แข็ง อ่าแขนเคืองสถาบันแล้วก็หนุนคนไทยให้กลับมาป่วนสถาบันมาโจมตีสถาบัน
สถาบัน โจมตี อะไรประมาณนี้นะ
อ่า
มันกลายเป็นกลุ่มที่แค้นเคืองกับกลุ่มที่อุดมการณ์มารวมกัน
มารวมกัน
อันนี้ที่ฝรั่งเศสที่เยอรมันจำนวนหนึ่ง และบางครั้งนักวิชาการ ในสำนักนั่นแอเชียนเฮาส์ทิปตุ้งอะไรก็ว่ากันไปนี่
อืม
ก็มาหนุนด้วยนะ
อืม
แม้กระทั่งม็อบที่เยอรม็อบที่หน้าสถานทูตเยอรมัน
อ่าพี่สำราญ
ที่โดนคดีกันหลายคนถูกไหม
เอออ่า
โยงไปถึงนักการเมืองจากพรรคกรีน ที่มาหนุน พอนักศึกษาโดนจับ คุณไม้คุณเมยโดนจับนะออกแถลงการ อะไรประมาณนี้แหละครับ
อ่า
นี่ก็นี่แหละจากที่อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวความไม่ลงตัวระหว่างคุณแป้งกับคุณโรมนะนะแล้วคุณแป้งเขา ทักมาดังๆจากทวิตเตอร์นี่
โอ้
ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะแล้วเราได้เห็นถึงโฉมหน้ากระบวนการนะนี่เราพูดผมกับคุณเอ๋เนี่ยพูดแบบฉาบฉวยนะ
อ่านี่
ของจริงเนี่ยไปฟังคุณหนุ่มขยี้ทุกวันดรเวทินที่สำนัก สถาบันทิศทางไทยขยี้ทุกบ่ายนี่นะฮะ คุณโรมว่ายังไงให้ความเป็นธรรมเขานิดหนึ่ง
อืมคุณโรมจริงๆแล้ว
ออกมาปฏิเสธ
ออกมาปฏิเสธนะแต่ก็เหมือนพูดไม่เต็มคำอ่ะพี่สำราญ
อืม
คือจริงๆแล้วกรณีนี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่หลายวันแล้วนะ โรมนี่ก็พยายามหนีนะไม่ไม่เอ่อไม่ไม่พูดไม่ชี้แจงกับนักข่าวแต่ว่า
ก็ชี้แจงประมาณว่าเรื่องนี้โอ้เป็นเรื่องทำกิจกรรมธรรมดา
อ่า อ่าเป็นกิจกรรมธรรมดาแล้วก็
แล้วก็เหตุเกิดนานแล้ว
ใช่ก็ข้างๆคูๆไปแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้หรอกก็ไปถูกต้อง
อะไรประมาณนี้นะ ได้เงินวันเบี้ยเลี้ยงวันละยี่สิบสี่ยูโรไม่กี่ไม่กี่ตังค์
อ่า ไม่กี่ตังค์แล้วก็บอกไม่ได้นอนโรงแรมหรูไม่ได้ได้เงินมากมายอะไรขนาดนั้น
เออ อ่า
อืม
แต่คุณสมรนนท์คุณแป้งเนี่ยนะที่เขาแฉออกมาเนี่ยนะ มันเป็นคำถามที่ใหญ่พอสมควรทีเดียว นะเรื่องนี้ผมคิดว่าทางการไทยก็คงจะมีการเกาะติดอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ตอนนี้เจ๊จุกคลองสามคุณปราดสามสีท่านผู้ชมต้องตามไปอ่านเลยนะ
ใช่ อืม
แล้วจะได้รู้ข้อมูลอ๋อ
อืมนี่แหละ
บางครั้งการคุกคามการป่วนจากภายนอกเลยนะ
อ่า
จากกลุ่มคนไม่ไม่มากเท่าไหร่หรอก แต่มันส่งเสียงดัง แล้วก็สร้างความอะไร
อืม
สร้างอิทธิพล ให้กับบุคคลในประเทศไทย
ใช่
นี่คุณแป้ง กับคุณโรมตอนนู้นแหละ
นี่อ่า ที่ใครบอกเนี่ยฝั่ง ด้อมส้มอ่ะเขาพยายามบอกว่าคุณแป้งเนี่ยไม่รู้จักไม่รู้จักคุณโรมหรอกไม่รู้จักยังไงถ่ายกันยืนกันโอ้โหนี่คนไม่รู้จักจะไปถ่ายกันแบบนี้อ่ะพี่สำราญ
อ่านี่ก็เป็นการบ้านงานเข้าส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกล
อ่า ก้าวไกลไม่ได้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าแหมเป็นก้าวไกลนี้กลายเป็นตำบลกระสุนตกนะพี่สำราญนะเพราะว่าโอ้โหโดนหลายเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องกรณีคุณโรมเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราจำได้ก็มีกรณีของสสที่ขับรถเมาและขับอ่าแล้วก็ไปชนคน
อ๋อเหรอ อืม
กรณีที่สองก็มีเรื่องของเอ่อทำร้ายแฟนซึ่งเพิ่งคบกันมา สองสามเดือน กรณีที่สามนี่ล่าสุดก็มีอีกก็คือกรณีของคุณเอ่อ
คุณ
เอ่อ
นครชัยอะไรนะ
อ่านครชัยใช่เขตสามเอ่อจากระยองที่เคยถูกคำพิพากษา
อ่า
เรื่องของการลักทรัพย์อ่าแล้วก็ลงสมัครเป็น สสเป็นผู้แทนราษฎรของระยองแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ประกาศลาออกไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็ทำให้เรียกว่าคนก็ตั้งคำถามนะพี่สำราญว่าตกลงแล้วก้าวไกลเนี่ยคัดคนมายังไง คัดคนมายังไงที่บอกว่าคัดหัวกะทิคัดคนที่มีความรู้ความสามารถมายังไม่ทันไรเลยพี่สำราญ สามคนนะ
อ่า
อ่าถ้ารวมคุณโรมอีกคนนึงตอนนี้ก็สี่คนแล้ว
คุณโรมเขาไม่หลุดง่ายๆหรอกอืม
อ่าเขาไม่หลุดหรอกเขาว่าที่หัวหน้าพรรคนะ
เหรอ
เขาบอกว่าถ้าคุณพิธาหลุดเนี่ย <laughs> เนี่ยคุณธนาธรต้องบอกเขาวางตัวคุณโรมนะเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป
คุณได้ข่าวจากไหน
ก็แหมคุณธนาธรเขาก็ไปพูดหลายหลายเวที
เหรอ
อ่าพี่
โอ
<laughs> สำราญดู
้
ผมแล้วโหหวั่นใจจริงๆหัวหน้าพรรคเขาแต่ละคนเนี่ยอ่ะ
นี่แหละพี่คนดีเขาเลยจัดกลอนให้เลยนะ
อ่านี่
พี่คนดีเขียนกลอนกลอนแปดตั้งแปดบทนะ
อืมพี่สำราญโอ้
เราอ่านไม่ไหวหรอก
อ่า
อ่านไม่ไหวเขียนดีมากนะแต่ให้ดูนิดหนึ่งนะตั้งชื่อเสีย
แต่ว่า อืมนี่ เอา sample นั้นแรกๆก็พอนะพี่นะ
แหม พรรคดังหรือรังโจรโอ้ย
โอ้โห แล้วก็เขียนเลยนะมีสสกินเหล้าเมาแล้วขับมีสสถูกจับว่าต่อยสาวมีสสเคยฉกชิงเคยวิ่งราวมีสสเคยหมิ่นเจ้าเก้าหลายตัวนี่
กล้าวหลายตัวโอ้นี่พี่คนดีนี่ทนไม่ไหวจัดหนักเลยนะ
อ่า แหม่ ทนไม่ไหวจัดเลยนะ
มาสองบทสุดท้ายแล้วกัน
อืม
นะ ด้อมกล่าวหาคนด่าโจรว่าโหนเจ้าโจรร้องเป่าว่าภักดี เป็นที่ฉงนโจรยอมรับ ตนหน้าด้านสุดทานทน ชวนผู้คนด่าทหารต้านคนดี โจรอะไรโคตรกระจอกหลอกเด็กน้อยที่ความรู้ยังอ่อนด้อยไม่ค่อยประสี สื่อโซเชียลเพียรให้ค่าทุกนาทีสื่อทีวีที่เน่าเสียช่วยเชียร์โจร
นี่แหม่
แม่สำนวนเนี่ยยิ่งกว่ากวีซีไลท์
แม่ เออนะก็ตรงใจนะพี่สำราญนะ
นะ อันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนนะครับ
อืม
คือตอนนี้นี่พรรคก้าวไกลก็คงจะต้องโดนตรวจสอบ
อ่าเข้มข้น
ก็เหมือนพรรคการเมืองทั่วไป
อ่า
นี่นะ ก็อย่างว่าแหละครับสิบสี่ล้านเสียงก็ต้องตรวจสอบกันเยอะหน่อย
อ่า สิบสี่จุดสี่ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน